สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ อยู่ในป่านี่บ่อึดแต่สมุนไพรที่เฮาสิหามาแก้โรคอิหยังต่างๆ ตามแบบภูมิปัญญาบ้านเฮา เพียงแต่ว่าพี่น้องสิรู้จักต้น รู้จักวิธีใช้วิธีเฮ็ดบ่เท่านั้นเอง เป็นกันเยอะเนาะ ทางเดินท่อปัสสาวะ <laughs> เยี่ยวติดติดขัดขัด เยี่ยวบ่พุ่ง เยี่ยวบ่ออก เยี่ยวแบบกระปิดกระปอย เยี่ยวบ่สุดจักเทื่อนะพี่น้อง เดี๋ยวก็ปวด เดี๋ยวก็ปวด พอไปเยี่ยวปุ๊บนี่มันก็สิออกแค่นิดเดียว แล้วก็มาปวดอีกเนี่ยนะ อันนั้นท่อปัสสาวะตันบ่พวกเจ้า เดี๋ยวอีสานบ่เจ้าจัดให้ <laughs> ง่ายง่าย รวมถึงคนที่เป็นนิ่วท่อในระบบท่อปัสสาวะนะพี่น้องนะ มันไอ้เยี่ยวมันไปหม่องใด มันติดมันขัดหม่องใดกะ เอาตัวนี้ไปทะลุทะลวงชุดเลยแหละ <laughs> บ่เกินเป๊กสองเป๊กเอา กะด้วยหลากหลายวิธีภูมิปัญญาที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสรรหาเฮ็ดมา แต่ก็ได้ผลคือกันทุกวิธีทุกภูมิปัญญานะพี่น้อง มื้อนี้อีกภูมิปัญญาหนึ่งที่อีสานบ่เจ้าสิเอามาบอกมากล่าวพี่น้อง เพื่อแบบหายอีหลีแหละพี่น้องนะ อันนี้แน่นอนอีหลีนะครับ ตามแม่นฮูอหยังวะ จึงปึงลงไปเลยพุ่นพี่น้อง <laughs> ให้เป็นควยบักใหญ่ยังวะ <laughs> อหยังบุเนี่ย ไผเป็นอาการตามที่ว่ามา เยี่ยวบ่ออก ท่อปัสสาวะตัน <laughs> ไป ไปนู่น เข้าป่าไปวะที่เนี่ย ไป บ่ต้องไปหาเขา เปลืองตังค์เสียเวลา ภูมิปัญญาเฮามีสะอย่าง <laughs> นี่รู้จักกันดีแล้วนะ อันนี้บอกหลายคลิปแล้ว หมากโทงเทง หรือว่าพุงพิง หรือว่าหมากเปาะแปะนั่นนะ เพื่อความเข้าใจนะพี่น้อง ดอกสีออกสีเหลืองๆแน่นะครับ เป็นลักษณะนี่เบิดเลย เอาตามนี่เลยนะพี่น้องนะ นี่แหละลักษณะต้นโทงเทงนะครับ นี่ก็คือลักษณะหมากของมันนะพี่น้อง หวานหอมนะพี่น้องนะ ถ้ามันสุกนะครับ นี่แหละโตที่เฮ็ดให้คนเยี่ยวติดเยี่ยวขัด รวมถึงนิ่วพร้อม เฮ็ดให้เยี่ยวพุ่งกระฉูด เป๊กสองเป๊กเท่านั้น วิธีเอาบ่ เฮาเอาเทิงลำต้นนะพี่น้อง เฮาหักเอาเลยนะครับ เอาจังเสีย ฮากเขาบ่เอานะครับ เอาเฉพาะลำต้น นี่นะ ได้มาแล้วลำต้น พี่น้องสิเอาจากต้นจากง่าจากกิ่งก็แล้วแต่นะพี่น้องนะ เอาแต่ส่วนลำต้น ใบบ่เอาก็ได้ เอาก็ได้ บ่เป็นหยังนะครับ เอาจังเสีย ไปตำนะครับ ไปตำสดเลย ตำแล้วคั้นเอาแต่น้ำนะครับ คั้นเอาแต่น้ำ แล้วบวกกะเหล้าขาว ในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 นะครับ แล้วก็กินเท่านั้นเองนะครับ เขาเอานี่ไปตำคั้นเอาแต่น้ำนะ เข้าใจนะครับ แล้วก็ไปบวกกะเหล้าขาวอัตราส่วน 1 ต่อ 1 นะครับ กินเป๊กสองเป๊ก ปูด เยี่ยวเจ้าบ่อยู่ <laughs> นี่ภูมิปัญญาบ้านเฮาง่ายๆคำถามก็ตามมาอีกแล้วว่า สิกินยามใดล่ะวะที่ <laughs> ก็กินยามมื้อแลงก่อนนอนนะพี่น้องขอให้เฮ็ดกินก่อนนอนนะพี่น้องนะ เวลาเฮาก่อนเฮาสินอนเฮาก็เป๊กจากเป๊กนึงเท่านั้นเองยามมื้อเช้ามานี่ <laughs> พุ่งเบิดละนะเหี่ยวเจ้าออกเบิดละ <laughs> เบิ่งเฮ็ดเบิ่งรสชาติบ่เสียนะเหงื่อไหลสนุกว่าเช็ดหน้าก่อน <laughs> ผู้ใดมีปัญหาตามที่ว่ามาเหี่ยวบ่ออกก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะพี่น้องเพราะว่าอันนี้คือภูมิปัญญาบ้านเฮา รับรองว่าเหี่ยวพุ่งอีหลีแหละตื่นเช้ามานะครับอันนี้ดีแน่นอนบ่ได้เสียตังค์ดอกก็เสียแน่ตั้งแต่ค่าเหล้าขาวละมั้ง <laughs> แต่ก็บ่แพงท่อไปหาเขาดอก <laughs> อันนั้นมันแพง <laughs> นะพี่น้อง ใส่ค่าใส่จ่ายมันหลายอันนั้นเอาภูมิปัญญาบ้านเฮานี่แหละไปใส่ ง่ายๆเห็นผลดีดีคือกันมื้อนี้ก็เมื่อยแล้วแหละ <laughs> สัวสิได้แต่ละคลิปก็โอ้ยเหงื่อออกเป็นปี๊บพู้นแหละ <laughs> เมื่อยสัวสิ แล่นเขาโป้งเขาป่าสัวสิหานั่นหานี่ได้นะพี่น้องมันก็ <laughs> คือว่านั่นแหละเบิ่งตามสภาพเอาอยู่กะป้านี่แหละคอยอ่ะ <laughs> เบิ่งแล้วก็ให้กำลังใจกันแน่ล่ะ <laughs> แบบที่ว่ากดกระดิ่งกดติดตามแล้วก็ หนังขายยาน่ะก็เบิ่งให้เขาเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ